สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีรถเมล์คันหนึ่ง มันก็วิ่งในกะสุดท้ายประมาณ5 ทุ่มกว่า ผู้โดยสารบนรถเนี่ยก็มีแม่ชีที่ศาสนาคริสต์แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นผมฟูๆนั่งกันไปแถวหน้า ส่วนแม่ชีนี่เขานั่งต่อจากโชเฟอร์ ก็นั่งไปได้พักหนึ่งพอถึงทางเปลี่ยวๆไอ้หนุ่มผมฟูมันก็บอกแม่ชีว่าแม่ชี เราไปขึ้นสวรรค์กันเถอะ ส่วนแม่ชีหันมา ก็มองหน้าแล้วก็บอกว่าบาปกรรมเนี่ยเธอเนี่ยพอถึงสถานที่แม่ชีก็ลงรถไป ส่วนไอ้หนุ่มผมฟูก็มองตามแม่ชีแล้วก็ไม่กล้าลงตาม จนโชเฟอร์ตะโกนมาฟู เอ็งไม่ต้องไปตามหรอก ถ้าเอ็งอยากจะได้แม่ชีคนนี้มันไม่ยาก ไอ้หนุ่มผมฟูก็เลยถามว่าทำยังไงครับโชเฟอร์ เอ็งก็ไปดักที่หน้าโบสถ์ดิทุกวันศุกร์แม่ชีเขาจะไปสารภาพบาปที่โบสถ์เว้ย แล้วมึงก็ปลอมเป็นบาทหลวงเลย และพอแม่ชีเขาสารภาพบาปเสร็จ เอ็งก็บอกแม่ชีว่าให้นอนกับบาทหลวงเพื่อสารภาพบาป เมื่อไอ้หนุ่มผมฟูได้ยินแบบนั้น ก็ทำตามโชเฟอร์ทันที วันศุกร์ตอนเวลาเย็นแม่ชีก่อนจะกลับบ้านเขาต้องไปสารภาพบาปที่บาทหลวงในโบสถ์พอแม่ชีบอกว่าดิฉันเนี่ยทำบาปมาทั้งวันเลยวันเนี้ยหลากหลายบาปเลย บาทหลวงที่ปลอมตัวโดยไอ้ฟู มันก็บอกว่าแม่ชีต้องแก้บาปด้วยการนอนกับหลวงพ่อ ส่วนแม่ชีก็อึกอักแต่ก็ต้องยอม แต่ก็ขอไว้อย่างหนึ่งว่า ยังไงก็อย่านอนข้างหน้าได้ไหมขอให้นอนผ่านข้างหลังได้ไหม เพราะว่าแม่ชีต้องการจะเก็บความบริสุทธิ์นี้ไว้ให้พระเจ้า บาทหลวงก็บอกว่าได้ ก็เสร็จสมอารมณ์หมายก็สารภาพบาปกันไปในครึ่งชั่วโมง พอเสร็จปั๊บ ไอ้บาทหลวงก็ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็บอกแม่ชีว่าแม่ชีนี่แน่ไอ้ผมฟู ส่วนแม่ชีก็ตกใจแล้วก็ถอดหน้ากากถอดผ้าคลุมหัวออกแล้วก็พูดขึ้นว่า นี่ไง โชเฟอร์รถเมล์